ต่ลเว็บไซต์ที่เราสร้างด้วย Google Sites นะครับหลังจากที่เราได้มีการเผยแพร่เว็บไซต์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งนี้เรายังสามารถที่จะกำหนดสิทธิ์นะครับในการเข้าถึงเว็บไซต์ของเราได้นะครับจากเว็บไซต์ที่เราได้เผยแพร่ไว้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะกำหนดได้นะครับว่าจะให้ใครเข้ามาดูเว็บไซต์ของเรานะครับหรือว่าจะกําหนดสิทธิ์นะครับในการที่จะให้บุคคลใดนะครับที่เราต้องการเนี้ยสามารถจะเข้ามาทําการปรับแต่งแก้ไขข้อมูลในเว็บไซต์ของเราได้นะครับ ึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้กันนะครับในเรื่องของการกําหนดสิทธิ์ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาดูขั้นตอนวิธีการกันได้เลยนะครับก็เราสามารถที่จะกําหนดสิทธิ์ได้นะครับโดยการคลิกที่ปุ่มแชร์กับผู้อื่นด้านบนตรงนี้นะครับเราก็สามารถกดเข้าไปได้ตรงนี้เราสามารถป้อนชื่อที่อยู่นะครับหรือที่อยู่อีเมลอนี่ก็การทำงานนะครับ จากที่บอกไปในัวข้อก่อนหน้าแล้วนะครับตัวเว็บไซต์ของเราเนี่ยจะถูกจัดเก็บอยู่ใน Google Drive เพราะงั้นการทำงานในส่วนของการแชร์เนี่ยก็จะมีลักษณะเช่นเดียวกันกับตัวแชร์เอกสารต่างๆที่อยู่ในไดนะครับซึ่งก็สามารถเชิญคนอื่นนะครับเข้ามาทำการแก้ไขปรับแต่งเว็บไซต์ของเราได้นะครับก็อันนี้ตัวอย่างนะครับก็ได้เชิญบัญชีนะครับที่เป็น Gmail แล้วก็บัญชีจะเป็นหน่วยงานซึ่ง สามารถกําหนดสิทธิ์ตรงนี้ได้นะครับว่าให้สามารถแก้ไขได้หรือว่าดูรายการที่เผยแพร่ได้นะครับหรือว่าจะยกนะครับยกเว็บไซต์นี้ให้บุคคลอื่นเป็นเจ้าของเราสามารถกําหนดได้นะครับตอนนี้บัญชีนี้เป็นเจ้าของแล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะครับเราก็ยังสามารถที่จะทําการเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้นะครับในการเผยแพร่อันนี้สําหรับบัญชีหน่วยงานนะครับก็สามารถที่จะระบุได้นะครับว่าให้ เฉพาะคนในองค์กรนะครับสามารถจะค้นหาแล้วก็ดูเวอร์ชันที่เผยแพร่ได้อันนี้ก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือกรณีที่เราทําเว็บขึ้นมาไม่ต้องการที่จะให้บุคคลภายนอกนะครับเข้ามาดูเว็บไซต์ของเราเราก็กําหนดตรงนี้ไว้ได้นะครับเพราะงั้นคนที่จะเข้าดูเว็บไซต์ของเราได้ก็ต้องทําการล็อกอินบัญชีของหน่วยงานของเราเท่านั้นนะครับถึงจะเข้าถึงเนื้อหาในเว็บไซต์ของเราได้หรือ ในกรณีที่เราเอาไปทําเป็นระบบปิดนะครับไม่ต้องการให้ใครเข้ามาดูในเว็บไซต์ของเรานะครับก็ดูได้เฉพาะบุคคลที่เราทําการแชร์เอาไว้นะครับซึ่งเราสามารถจะกดีิตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นบุคคลที่ระบุเท่านั้นนะครับจากตัวอย่างนะครับก่อนหน้าก็จะมีสามคนด้วยกันที่สามารถเข้าถึงเว็บไซต์นี้ได้นะครับอ่านี่เราก็กําหนดนี้ได้ แต่ถ้าต้องการที่จะเผยแพร่เว็บไซต์เป็นแบบสาธารณะนะครับเราก็สามารถที่จะคลิกด้านบนตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะทําให้ทุกคนจะค้นหาและดูเวอร์ชันที่เผยแพร่ได้ไม่ว่าใครก็ตามที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับก็สามารถจะเข้าถึงเนื้อหาในเว็บไซต์ของเราได้เดี๋ยวจะขอเซตเป็นเฉพาะคนในองค์กรนะครับแล้วก็กดบันทึกเสร็จแล้วก็ อันนี้เราไม่ได้เพิ่มใครไปนะครับก็กดยกเลิกได้เลยเสร็จส้นอ่าครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของการกำหนดการตั้งค่าการเผยแพร่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะครับในการประยุกต์ใช้งานนะครับอ่นนี่ก็สร้างเป็นเว็บไซต์ขึ้นมานะครับแล้วก็ มอบหมายชิ้นงานนะครับให้นักเรียนนะครับแต่ละกลุ่มนะครับก็จะมีอยู่6กลุ่มสามารถจะเข้าถึงเนื้อหาเว็บไซต์นี้ได้แล้วก็แต่ละกลุ่มนะครับก็มาทําชิ้นงานของตัวเองนะครับใส่ลงมาก็จะมีอยู่6กกลุ่มด้วยกันนะครับสามารถเชื่อมโยงไปได้ นี่ก็มีการตั้งค่าการทํางานร่วมกันเอาไว้นะครับเพราะง้นแต่ละกลุ่มก็เข้ามาทํางานร่วมกันนะครับแล้วก็เข้ามาทําชิ้นงานของตัวเองอนี่ก็แล้วแต่นะครับจะเอาไปไประยุกต์ใช้งานในลักษณะไหนนะครับในส่วนของการตั้งค่าตรงนี้ ในหัวข้อนี้เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการกําหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงเว็บไซต์ที่เราสร้างกันไปแล้วนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับการนําไปประยุกต์ใช้นะครับและเจอกันในเนื้อหาต่อไปนะครับสวัสดีครับ